อันนี้ทุกคนอันนี้ โอ้ยเนาะ เอาสนุกกันเลยตาสามคนนี่
เออมีมีพ่อบ้านดองแล้วก็พันเติงแล้วก็มีเฮา
อืม เอาสบายดีพี่น้อง ตอนนี้สี่โมงทุกคนเลยนี่อันนี้บรรดาในพานทุกคนเลย เพิ่นเอามาได้จักน้ำหนักซะเลยเบิ่งก่อนหมูป่าทุกคนเลย <laughs> โอ้ อันนี้ทุกคนอันนี้ โอ้ยเนาะ <laughs> ป่ะได้ว่าอันเจ็ดสิบโล ฮะ เจ็ดสิบโล
ประมาณเจ็ดสิบ
ตัวผู้ตัวแม่นี่นะเบิ่งดู
แม่แม่
ถูกไหม
ตัวแม่เนาะ อ๋อโทษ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  บ่โอ้ย ลึกเลย
โอ้ในคางมัน
เนาะ
ในคางมัน
ทั้งคนเนาะ
มันยิ่งช้ำนะตรงคนนี่ยิงปฏิวิต
อืม โอ้
ยิงกลมัน
ใส่หน้าตาผู้อันนั้นนี่ฮะ ใส่ เบิ่งก่อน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  ใส่ใส่ โอ้ตัวน้อยๆเนาะฮะ
ถ้าแม่นวันของเด็ด
เนาะ ปีนี้จะโตแล้วปีนี้
หากตัวเดียว
ได้โตแล้ว ตัวเดียวนี้
หาหากออกป่าพอได้ครับ
อ๋อหักอ้อป้าอืม <coughs> คักเนาะ
อืม
ปลาตัวเอาใส่ไก่ชนมัน
บ่เดี๋ยวพี่
ปู้เพิ่นผู้นี้น่ะตัวสกัดอันกินมันนี่เนาะ
เอายายนี่แหละ
โอ้ยเออเอาธรรมดาแน่
อืม
โอ้ คักเนาะ
ยัง
จักโลประมาณนี้จักโล
โอ้
แปดสิบ
แปดสิบผู้ละสาว
เนาะเนาะเจ็ดสิบปลายแปดสิบเนาะเบิ่งทรงนี่
หามะ เออปันนี้แหละ
อ๋อโทษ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 จักโมงตอนเอานี่
ห่วยสองโมงปลาย
สองโมงปลาย
เออ
อ๋อโทษอ่า อ๋อโทษ จำนวนคนเท่าไหร่นะสิบปลายคนบุผู้นึงกับผู้นึงน่าใดนะ
เออ
อืม อืม
ใช่นี่ก็ได้
เออ
ได้จักโตไปไกลนี่
เก่า
เก้าโต
อ๋อโต โอ้
ปีแล้วนี่สอง
อืมไปแล้วเลยสองโต
เออ
โอ้กระโตน้อยๆนี่ก็เก่งเนาะ
โอ้ยางไปป้ามือมือได้นี่ได้
เออ
ยางบ่ได้ยินเสียงเลยเพิ่น
เออซ้ำตะกงโลด
อืมทำตัดกล้องไปแล้วได้
อืม อ๋อรอทาเฮออันน่ะนึ่งข้าวสุกหรือแจ้งๆแล้วนึ่งปุ๊บแล้วก็สิเฮ็ดโคเลยทุกคนโอ้ก็ถือว่าเคินโตยะแล้วมื้อนี้ยังเจ็บอยู่ เจ็บเตะไหมทุกคนเลย
เอาอย่างนี้แหละเอานี้ละเอานี้ละเออพอ้
โอ้ ยโอ ยแปดสิบอะไรนี่เชอะ
โอ้
แปดสิบโลเลยนี่
บ่ได้
เวลาเผาฮะ
บ่ได้เผานะ
บ่ได้เผาบ่เอา
เพิ่นไม่ได้เผา
เลือกหนาวเด้
อืมเขาเจ้าเลิกหนังเลย
เอานั่นนะบ่ซะเออเอาจัดซะ
โอ้ยไปไปเผา มันก็เชียร์แล้วแล้ว
เอา ก็เดี๋ยวเผาแล้วเฮ็ดอันชิ้นอันอันน่ะชีน เลิกๆหน่อยนึงแล้ววะ ขูดอ้อ อืมเอา
เชื่อสามเธอมันเลย
เออ อืม
มันฉีดแต่มันน้อยเออเขา
ตะกี้พันเท่าจากเมื่อได้เหมือนเพิ่นว่าเพิ่นสิเมื่อเลย
เออหามึงรู้จัก
มามาจับมาดิ
คันว่าซ้ำมาสามสิบหกสิบโลคันถ้ามาปั้นผลละสามสิบมาไป
โอ้ขาหลังหักสมพ่อ
โอ้ มันน้อยเนาะ มันมาอยู่ทั้งทั้งอันนี้ได้มันเลย
มาจับผิดมือ
โอ้
โอ้ยตกกระบอกเอิกทางแม่ไม่ใส่หมู
พี่หรือหมูตัวนี้
พี่เนาะ
โอ้ มาโต้นอยู่ผีเนาะ
มันมันเนาะ
อืมมาโต้นอยู่ทางหลุมไม่ได้
เรียกว่าแม่มา
ตัวแม่เนาะ มันไม่ต้อง ปกติแล้วอันนั้นตาเฮาเนี่ยก็จะเอาฟืนมาดังท่าได้ แล้วก็จิเผาเพื่อสีมันเหลืองๆนะ แต่เราบอกบ่ได้เลยว่าเราเอาเราถลอกหนังเอาเลยนะ เวลาไปเฮ็ดส้มแล้วมันจัง สีมันยังงามและมันแซ่บว่าซะนะ เลยเป็นได้จะเจ้าได้ใช่
เมื่อไปหอบที่
หมอบที่
เฮ็ดความไปความมา
โอ้ นี่ ได้เด้คันหมูทึกเจ็บนี่อันตรายเนาะ
วาย
ลูกมันนี่เนาะปืน
อย่าเด้เนาะ โอ้ย เอา นี่เห็นไหมทุกคนเอ้ยบาทนี่เลยเอาคนตรงกล้วยมาแล้วก็ ปลูกกระคักงาม มา
พิษบ่ฮะว่าตู้กับฮะพิษบ่
คิดได้
แล้วก็ยังมาอยู่ดิฮะตู้ใส่อยู่ดิ
แม่ก็ตัวเนาะ
เออ บ่คันตัวใดตัวชิดลีบ่โต
บ่คอยให้หมดจัก
หูจักแล้วจะมันบ่นมาไปยบมาให้บ่ได้
นั่นนั่นตาเฉียด
ปกติพันประหลาดปวดแห้ง
จักไป
สมปวดอยู่
ถ้าแม่เขามีคนเขาเองเขาไปเลย
เขาหายใจห่อนพร้อมดิ
โอเค โอ้ หลายเลือดเนาะ นี่
นะ
เออ ผู้เฮ็ดอันคู่เฮ็ดคู่ผู้เย็นเย็นเอาเฮ็ดไปเลยประหลาด
สอง คืนสามคืนช็อต
บัดนี้มึงนะอย่างกูจ้างมึงเข้าใจแล้วว่ามึงหิวนอนเข้าใจเนาะเห็นว่ากูปบมันอยู่กะล่ะ
โคมก็พ้นตีเราไปใส่กันละ
เออเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกิน
เห็นไรบ่มันนอนบ่ได้ ลงอยู่กลางพวกนี้
เอาได้ เอาบ่เอาบ่
เอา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 ฉันไหนเอาก่อนฉันไหนฉันไหน
เอาเฮ้ยนี่นะนี่
ของแท้จะน้อย
เออเอา
รอทาทีมงาน
นี่เอาสดๆแล้วบอลนี่นะ
โอ้ย
ป๊าด
ชิ้นสดเลย
อันนี้อันอันซอยจูเลยนี่แจ่วนี่แจ่วมะนาว
เอาบี้ไทย
เด็กคนพอดีถือจอกมาเลยนี่นั่นนี่
ยอม
เออเป๊ะเอ้ยให้เนาะ
อันนี้พี่อ่ะทอยเลย
เปลี่ยนเนี่ยเนี่ยเนาะ
เจ้าเจ้า
เอา
จักจอกเลยสรุปบังนู้นมันนี่จักจอกเลย
โอ้ยเหี้ยวะ
ไปไป
ไปนี่
บ่ไปหักอันไหนแล้วก็เราจะจะเราจะมือก็จะไล่ไล่อันไหนนะ
เออเอา
ไปไปนั่นแหละไป
เอานะ
เอาเลยเอา
โอ้ยหันมา
โอ้ผีปอบ
คือขนาด
โอ้
เพื่อนตั้งไว้แล้วก็จะให้แล้วก็จะบอกให้แต่ว่าร้านเจ้าอย่าลืม
ครับผม
เพื่อนคนโก้
เพื่อนต่างวัยเป็นอะไรโอเคเนาะ
โอ้เนาะ
โอ้เนาะ
คือว่าชนะโอเคแล้ว
โอ้ทำไมกลางคืนจะอ้อแซงแล้วนี่เชียว
เห็นแม่เอาหนังเราบ่ได้เนาะ
เอาหนังเอาได้แล้ว
ฉันแล้วว่าเพชรใต้ใช่อาเจ้เว้ยลายคนลายอะไรเด้พวกแกอะไรก็
มามังนาว
อะไรก็แห้งลายคนลายพินลายเมืองแล้วกัน
นาวเชียวมาเฮ็ดเฮ็ดกัน
เลยเด้อ
เอานี่เอาดูลองดูลองดู
เฮ็ดเชียวคำแรกแห้งมัน
เวลาได้ให้เบิ่นอันมาให้จ้าหาตะเบิ่นชื่อตะเบิ่นอย่าจ้าเรียงเด้เรียงตะเบิ่นจะเปีย
บ่บ่เรียงไว้หลัง
เออ
บ่เผ็ดเลยบ่ได้เลยได้ข่อย
ดูส้มส้มพร้อม
ข่อยบ่เชื่อขี่เลย
เท้าเอาไปเท้า
โอ้หมอนี่บ่ถามก็ได้บ่แตะเลยแบตเล่าก็ได้
ส่วนคอยกินดิบบ่ได้ไม่จะกินดิบนะเลยปิ้งอ่ะคักเลยได้เหรอ
ไปพอเธอเออเขาเตรียมออกแล้วอย่าตัวได้หาตัวแล้วเขาว่าอันนี้นะบอกเชื่อเขาบ่เชื่อว่าตายโอ้ยยังบ่ตัวมาชีนเองมากิน
เท้าน้ำกินได้แล้ว
นี่นะนี่
มาชี
เอาไปเพื่อนนั่นบัดนี้นะไปได้เรียบร้อยแล้วทุกคนนะบัดนี้ได้เอาปิ้งเรียบร้อยแล้วบัดนี้ไปเอาซอยนี่โอ้ยนี่
แน่เลย
กินดิบมันเขาได้เกลือเจ็บท้องสุกโอเค
เอาพี่น้องขออนุญาตหลายๆเด้อผู้ใดสิบ่กินสุก
อันนี้ชอบเลย
เอาไปให้เราอาจารย์
แน่
ของอันนั้นบ่เจ้าของ
น้องตัดเนาะ
แก้วมะนาว
เดี๋ยวมักเพชร
แจ่วมะเขือ
มักนาวบ่มีดอก
กินนั่นฟานบ้านหรือกินมือน้ำเอาอันนี้มากินกับ
เพิ่นกุ้มเพิ่นนี่ล้อนะ
อืม
ไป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 ได้ไปได้เพิ่นอืม ไล่หัวขี่ถือกันได้มาหลายคนนะ แม่นก็ได้ ไล่หัวขี่หมดเลย
เออบาทนี้เผาตัวนี้ต่อแล้วบาทนี้
ได้ได้น้อง
อืมโถ่
เห็นบ่อายเห็นบ่
เนาะ
อายนี่แค่วอง
โอ้เนาะคักเนาะ อันนี้พูดได้ได้ปะ
จังหวะเด้อสิเวิร์น
โอ้
เวิร์นชายป่า
บ้านี่ได้ โอ้
ขาเจ้าเต้ต่อ
ลึกนี่เนาะเออ อุ้ย
นี่เขา ได้บ่ได้ให้อันเฉพาะเป็นคนไปกับมึงแล้วกว่าก็จะไปกับไฟหลอกเขาก็คุยปัว
ไปจะได้พัดเติงเห็นจอง
นี่นี่ มีทั้งหมูป่ามีทั้งเงินมีทั้งไก่ป่ากระปูนี่ กระปูต้องการคืนนี้ไม่ได้ต้องเลย <laughs> เออตัวนี้เฮ็ดยังวะนี่ โอ้ยลาบเลือด อ๋อโธ่บาดนี้
ตัวนี้นะของของแท้เลย
ของแท้เนาะ
แต่ไปเอาเอาบีมันมาปะ
มีบ่
เออถามบักเวิร์ดบักเติงฮะ
โอ้
เติงเอาไว้ฮะ
อืมเอา เอานี่
มา
นี่
น้อยเดียวเนาะ
โอ้น้อยอยู่นะครบได้เลย อืมนี่
บ่แน่
เจ็บ
เจ็ดบ่เจ็ดบ่โห
เออมือหกนะไม่บายบาก่อนไม่มวน
นี่
บ่เจ็ดบ่โห
เออเออเอาเลย
มือฮื้อคนถือมันหัน
ให้บอกเจ้าว่าบ่อื้อเด้อ โอ้ยบ่ลี่เลย
ยกที่สอง
อย่างที่สอง ยำหมาน้อยนั่นนี่แหละ
เออ
แล้วแล้วหลับเลือดกระเบียด
เฮานี่กินเนี่ยดิบบ่ต้องขอบได้บ่เลยนะ
ยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมเลย
คอยกินบ่ได้แท้ๆอย่าไปคลำมันนะแนวกินได้
เขาเขาให้ขลั่มเลย เขาให้กินดิบ
อืม เจ็บท้อง
มาเลย ใส่ จานสีหอมไปใส่เลย
เฮาก็ แบบบิดบิดชุกคักได้น้ำตกน้ำตก
อืม
น้ำตกแบบพอดี
อืม อืม อืม
ใส่เจียวเขาบ่เห็ดบ่ ใส่เอาบ่เจียว
โอ้ยแล้วแม่เจียวมีบ่เจียว
เจียวอีก ไว้เจียว คักเลย อืม
เอาให้เอาเอา
นี่
เออน้องเอ้ย
อืม นี่
มันมันสิมาบ่ยากเห็นได้ประมาณ
เออนี่
มีแต่เกลือมันบ่
ใช่โลเอายัง
อืม อันนี้น้ำตกนี่
อืมน้ำตก
อืม อืม หอมช่วยๆเลยทุกคนเด้อ
ยังยังเพี้ยนก็บอก มีเนาะ เคนก็บ่มีเพิ่นมา
อืม
อันสุดยอดเนาะ
นี่
ใช่เลยจานสีหอมเด้
นี่เอาได้นี่
คือบ่มาแก็บเลย
เอาก้อนได้นี่
อืม เอา อ้าว
อืม
เพิ่งจะได้กินทีหนึ่งเนาะ
โอเค
โอ้
อืม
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 พุ่งบ่
อืม
พุ่ง
บ่ทิ้ง
บีจกน้ำมาเลยอยากจก
อืม
เข่าก็ได้จกน้ำมาแล้ว
อืม
กินของน้ำ
โอเค อืม นะพอดี พอดีน้ำตก
อืมเอาไปเลย
อืม ครับ
โอ้ของแท้ว่าหันเพื่อนจะเท่า
บ่
อืม
ไปพ่อ
อ่าเด้อ
อันนี้เด้อ
เอาเอา
เอา
ไอ้ นั่งคอยไว้หันเด้อ ก็จะเอานั่งคอยพาไว้บนนั้นเช้า
ปาโธ่ อันนี้เพิ่นปั่นอันนี้
บัญชีเออบัญชีเราแล้วเขาบ่จากให้เด้
โอ้ จะพูดจะพูด อ๋อสิบหกพูดมันเป็นสีงามทุกคนทุกคน อื
เขาย้ายเขาเป็นผู้ย้ายเอา
ม เนี่ย เป็นใหญ่
ที่หก
อืม คักเนาะ มีสีงาม นี่ เอาผู้ที่มาเนี่ยทุกคนเลยสิบหกพูดว่าสันในสิบหกพูดนี้ผู้ไปก็ได้ผู้อยู่ก็ได้ถ้าว่าผู้เลอนะอันนะคือเอิ้นว่า ผู้ซ้ำนะ เพิ่นจะได้พิเศษอีกได้
ให้มันคบกันบ่คบตัด
ไปเลยแล้ว
นี่
แทนว่าก็บ่คบ
อืมนี่เห็ดนี่เราไว้
บ่คบพูดบ่คบปัน
อ่านเห็นบ่
วงไว้
เออเยิ่มนี่เพิ่นเคยเด้นี่ อ้าวอันนี้คือแบ่งพูดกันทุกคนเด้นี่ กระดูกกับซีนนี่ก็คือเอาไว้นำกันเลยสิบหกพูด
เขาโค้งนะครับ
นี่ อืมอ้าวบัดนี้พักกันเอาเด้อทุกคนเด้อบัดนี้นะ
อ่ะเอาเด้อเอาเด้อ
เอา เออเอาเลยเฮาทำหลังโม่ดอกเฮา
เออผู้ ผู้ปั้นย้ำออกก่อนเด้อผู้ปั้นเด้อ
เออเอา
ผู้ปั้นเอากำลังเด้อผู้ปั้นเลย
เอาเลยบัดนี้ ถึงเวลาเพิ่นจะเอาเลยบัดนี้นะนี่ เอาเลย
เดือกคัก
นี่อืม
เมื่อ จากว่าเจ้ากระเบื้องตัวสายตาเจ้ากล้องได้ไง
นี่
ยานว่าบ่จัก
เลิกแล้วมาแล้วทุกคนนี่จะได้กับเมื่อนี่
เอายางออก เอาเลยเอายางออก
เออได้เอาอย่างออกเด้อครับผม
อืม อ้าวเฮ็ดนี่
เอาเอายางออก
เอาไป เอาเลย
เอาลังเลย
ไป
อ้าวโอ้ได้
นี่ <laughs> เอา
มาแล้ววันนี้เนาะ
เอาแล้วไป
เลขที่เพิ่นถามเพิ่นจะบ่เลขว่าเพิ่นมาตั้งที่เลขวัดเนี่ย
เอาดาวดิ
เอาแม่เอาใส่มันเฮ็ดไหม
ยังบ่ทันฮู้เด้อมันบ่มีสัญญาณ
เอาใช้ใช้มันเฮ็ด พุ่งใส่มันเฮ็ดไหมเอา
เอาดาวเดียวให้แล้วป่ะ
ตัดจัดการเท่า
นี่
ใส่มัน
อ๋อโธ่เอา หักเลยบัดนี้
เว้ยก็สอบใหญ่โพนะเว้ย
โอ้ยใหญ่
คือชอบในพูดบ่
ตัดครึ่งตัดตัดครึ่งตัดครึ่งตัดครึ่งเลยยิบ
ใส่ตี้ว่าโอ้ย
ยังเฮาสี่คน
นะเฮ้ย
บ่แล้วมันบ่เต็มก็ใส่อีกตัวนั้น
เออ
โอ้โห
เอา
พอดี
แรงเด้อ
เอาแล้ว
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ แม่แม่ เออยังเหลือสี่คนจะเฮาแล้ว
เออนี่อีกสี่คนเท่าได้
เออสี่คนจะเฮา
สี่ขาต้องสี่คน
เอานี่
ได้ปั่นเลยเรือได้เลย
ไปก็ข่อยได้ยิงแล้ว
นี่ นี่เอา อ่า
แต่ทงบ่
ผง
เออทงเออพวกห้าใกล้นะเอ้ยใกล้ๆให้ละ นี่ เดี๋ยวเอาถุงยางมาใส่
อืม ได้พักมีเมียกับพักให้
เออบ่แล้วอืม
เมียหน่อยมีอยู่ว่า
เออบ่คือเจ้านะคอยนะ บ่คือเจ้าดอกคอยนะ
คอยเสื้อแท้ว่าเจ้ามี
บ่บ่บ่ เอาของเขาเขาเขาได้
บ่
เบิ่งสิขึ้นเบิ่ง
จักโตเลย จังแล้วอื้ออ่ะกูสิได้
บ่ได้จักโตเลยยิ่งขา
เลี้ยว
มากับมันแล้วเนาะ
มาเลยมาเลยมาเลยนี่
พ่อบ้านดอง
เอ้ย
มาไกล
มาเลยนี่
ทางเฮิงจะมายามถาบางทองเท่านึง
โอ้มากับมันกูเถอะนะ
โอ้
มันกูเถอะ
โอ้
มันบ่
เอามันปลาสุกรกันเลย
ปลา
มันปลามันหมู
อันนี้มันหมู
มันหมู
อ่า ได้แล้ว
บ่ธรรมดาได้เพื่อสิได้กินเฮิงได้เพิ่นนี่ได้
นี่
ต้องได้ใช้เวลา อาจารย์
ได้ทุกคนเลยนี่
จากสามหาเอาแล้วบ่ นั่งได้เอา
เอาลองเอาแล้ว
อันนั้นบ่ใส่ในมันบ่
ของในแหละ
โอ้ใส่ในมันนี่
ปั้นให้หมดได้ครับแต่ใส่ในใส่
อ๋อ
ปั้นหมด
ซอกกันหมดเลยเนาะ
ปั้นบ่ถือเพิ่น เครื่องรางเพิ่นใหญ่แล้วแหละทางนึง
แล้วของไผใส่นี่คือใส่เรา
เป็นสีเก่งใหญ่แล้วทางนึง
เอาไว้เลยของเรา ของร้านไหน เราจะหันกลับไปแล้วเราจะหัน
อ่า
เฮ็ดโอ้ผ่านเติงได้แล้วนี่
ประมาณเจ็ด
เจ็ดโลเนาะ
หาเลยบ่จะหน่อยบ่
เออ เอา คู่นึงนี่ตกประมาณอยู่สี่โลปลายๆห้าโลนะ ถือว่าหนูหมูนี่น้ำหนักประมาณบางแปดสิบโลก็แต่เฮาเลอเฮากินได้เฮายังแบ่งกันนี่นะโทษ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  คักเลยนะ โอ้ เอา ในพานมันก็สิมื้อแล้วบัดนี้เนาะ
ในพันก็บ่อยู่
ในพานก็บ่อยู่เลยในพานก็
ไม่จังเห็น
นี่ ยังมีเงินอยู่ได้นี่อ๋อโธ่ คักเลย เอาจัดไปจัดไป โอ้ห่างมันยาวเลย
โอ้มัน
นี่
เจ้ามาแล้วมันฮะ
อืม
นอนคืนหนึ่งแล้วบ่ได้
เจ้าเนี่ยไม่ได้เนาะ
บ่ได้
อืม
คืนที่สองเลยเจ้ามาละมันเลย
นี่เออมาค่อยมาละมาแล้วเนาะ
มันเลยบ่ เห็นว่าไปกันกับปูก็ยังได้เห็น
โอ้เนาะ
ได้ครับไก่
เออเนาะ
กันกับปูก็ได้เห็น
ได้เอาไว้ใช้
รถแล้วกระเป๋า
เออเขาเชือกกระเป๋าเขาเชือกกระสอบได้ หากระสอบเด้อ นี่เอาเสื้อนำกันเลยนี่ นี่
มาแก็บกันอยู่เพื่อนหมดแล้ว
โอ้แม่ละบ่บ่
เลยพักไม่ให้เมียบ่
บ่ อ๋อแต่พากันกินทางเห็ดหมดนี่เอารถได้เอารถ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  อ๋อเถอะอันนี้ผู้ผู้ใดจูบจอกๆคักกันเลย <laughs> จูบทางเห็น วันนี้ เห็ดนี่เห็ดอะไรเห็ดนี่เมนูอะไร
ปองเขามาดอน
เออ เออเอาอีกแล้วบาทนี่ โอ้บ่หมดจากเธอเนาะ
โอ้ยคอยระวังนี่
โอ้ระวังบ่ให้หมด
กินแบบประหยัดกินแบบประหยัด
อ๋อโตเอา
ของหน่อยมีเนาะ
บ่ได้เตะต่อ
เอาตัดภาพมาที่การแบ่งเห็ดนี่ได้บ่นี่โอ้โหทุกคนเด้แบ่งเห็ดเห็ดกับเห็ดสิบเจ็ดพูดคือเก่านี่
สิบเจ็ดพูด
อันบ่อัน
ได้พูดละต้นก็เอา
พูดต้นเอาละนี่นี่
เอา
อันผู้ผู้อัน
น้อยหลายก็ได้กินน้ำกัน
ผู้ไอก็ได้คือเก่าเนาะได้ได้หูเก่าเนาะพันเบิร์ด
ผู้ไอก็ได้ไอเวิร์นเด้ไอเวิร์นได้ไอได้ได้โห
นี่นะ
อย่าว่าบ่ฮู้
บางไงนี่นะ
นับเก้าสิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกสิบเจ็ด
ออกตัวนึง
ออกตัวนึง
สิบเจ็ด
แถมไหมบัดนี้
จะพูดจะพูด
เจ็ด
สิบเจ็ดคือเก่าเนาะ
สิบหกสิบหก
สิบหกบ่อ๋อเอ้า
ตัดใช่ไหมบ่คู่กันยังไงผิดกันนะ
อ๋อเอานี่อันนี้แบ่งพูดเห็นทุกคนนะนี่ไปก้านนั่นกระปูเมื่อคืนนี่ผมเห็นใช่
เออสี่ห้าเดือนแล้ว
แม่งหางพัวด้วยซะแม่งหางพัวด้วย
โอ้พระเจ้าของ
โอ้คนเอาแล้วเนาะโอ้ได้หลายด้วยเนาะเออ
บ้านตัวนั้นตายพุ่น
ผู้ใดผู้ใดได้แมงพัวนะผู้ใด
ผู้ได้ผู้
โอ้ได้ได้ทั้งเห็นได้ทั้งไก่ป่าเจ้าเนาะป้าโถโถโถ
ยามมันมานยามมันมาน
เออ
เพิ่นก็ให้กันปลาตัวนั้น
นี่นภานเวิร์นเพิ่นเพิ่นได้ไก่ป่าทุกคน
บ่แล้วมัน
อ้าวชิ้นเห็นมานี่นี่ป้าสีละบนนั่นทุกคนเลยนี่เอาตัวได้ตาเฮา
ตัวเลิกกันได้
เออเอานี่ตัวนี้ตาเฮานี่เอานี่นี่
อันนี้ของบันเติง
เออเอา
เสื้อน้ำกันนี่บ่เซลเซลใส่น้ำกันนี่เนาะ
เออเอาสนุกกันเลยตาเฮาสามคนนี่
มีพ่อบ้านดองแล้วก็พันเติงแล้วก็มีเฮา
โอเคเอาเลยพอได้แก้มเดี๋ยวทุกคนเอ้ยนี่กระปูเฮาอีนี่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 กระปูนี่
เอาเมื่อได้เลย
เด้นี่อันนี้อีกนี่กระปูนี่
เอาเมื่อได้
มอบให้เจ้าเลยตะคอยการเมื่อคืนนี้เพื่อเจ้าเอาไว้กินเลยนี่โอ้โตกูนี่
ง่ายเด้อ
เอาทุกคนเลยเฮาเมื่อก็มันทุกคนเลยแบ่งเนื้อแบ่งเผือเรียบร้อยแล้วเมื่อแล้วบัดนี้โอ้แล้วย่างไปประมาณมาห้ากิโลจังฮอดโอ้ถือว่าหยะได้เจ็บตีนโอ้จังว่าเอ้านั่นเลยก็ตามเฮาบืนไปเฮามันฮอดพอเป้าหมายเฮาสิไปนี่ก็สิมุ่งไหม้นะทุกคนเลยเอ้าบ๊ายบายทุกคนวิดีโอหน้าเฮาจะพบกันใหม่